พี่กลับมาถึงคนที่มารับไม่ใช่แม่ด่าเลยค่ะแล้วพูดคำที่เลวที่สุดในการเป็นลูกคือ ถ้าเลือกได้ไม่เกิดมาเป็นลูกพ่อลูกแม่อย่างนี้หรอกน้องเงียบแล้วฟังนะว่าแม่พี่พูดว่ายังไง แม่พี่พูดใส่หูพี่ว่า แม่ขอโทษนะลูกนะ แม่ขอโทษที่แม่ไม่ได้ไปรับ รถมันชนแม่ ขอโทษที่แม่โง่ ขอโทษที่แม่ล้มละลาย ขอโทษที่แม่ไม่มีอะไรให้ลูกเหมือนแม่คนอื่นเลย แต่แม่อยากให้ลูกรู้ว่า แม่รักลูกมากนะลูกนะ และลูกคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต ที่แม่มี คุณหลับตาลงเบาๆช่วยคิดตามที่พี่บอกหน่อยนะ ผู้หญิงที่หาชุดนักเรียนชุดนี้มาให้คุณ ด้วยความรักแล้วอยากเห็นลูกเป็นนักเรียนแต่เวลามีใครมาทำร้ายลูก เขาพร้อมที่จะเอาชีวิต เข้าแลก ผู้หญิงที่แอบร้องไห้ ในวันที่รู้ว่าคุณแอบสูบบุหรี่ ผู้หญิงที่แอบเสียใจ ที่รู้ว่าคุณกำลังรักคนอื่นมากกว่าเขา และนึกถึงหน้าผู้ชายอีกคนหนึ่งด้วยได้ไหมคะน้องนึกถึงหน้าผู้ชายคนนั้นหน่อยค่ะ ผู้ชายที่ทำงานหนักเพื่อซื้อโทรศัพท์มือถือให้น้องได้ เติมเงินให้น้องได้ แต่น้องแทบจะไม่โทรไปหาเขาเลย แต่ในวันที่น้อง ไม่มีใคร เขาตบไหล่น้องเบาๆแล้วบอกว่าไม่เป็นไรนะลูก วันนี้ก่อนที่พี่จะลงไป พี่ฝากกับน้องง่ายๆทำความดีเพื่อความดีนี้ถูกต้อง แม้ปิดทองหลังองค์พระอย่าหวั่นไหว ใครไม่รู้ใครไม่เห็นช่างมันบะไร ขอเพียงใจรู้ว่าดี เท่านี้พอ